สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยชุ่มฉ่ำวันนี้มีทับทิมกรอบค่ะเฉาก๊วยแล้วก็ใส่น้ำแข็ง วันนี้ไม่มีน้ำแข็งก้อนเล็กค่ะ น้ำแข็งก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่ก็อร่อยเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็กับข้าวก็จะเป็นผัดเห็ดออรินจิหมูสับค่ะ แล้วก็หมูก้อนทรงเครื่องค่ะ ตัวนี้อร่อยค่ะ Mali ชอบกิน ชอบกินเล่นด้วย <laughs> ไม่กินกับข้าวค่ะ กินเล่นๆวันนี้อากาศสดใสเป็นวันหยุด เช้ามาฝนตกสดใสมาก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแล้วก็รู้สึกว่า จะมีสัญญาณดีเกี่ยวกับการเมืองนะคะ Mali เห็นหลายๆฝ่ายเริ่มที่จะเอ็นเอียงมาทาง คุณพิธาบ้างแล้ว แล้วก็สวบางท่านก็เลือกที่จะทำความดี และอีกอย่างหนึ่งมีข่าวมาบอกว่า ยังไงก็จะโหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายก ก็คือประเทศไทยมันเหนื่อยมานานแล้วนะคะ ลากยาวมานานแล้ว ไม่รู้เกียร์ว่างหรือเกียร์อะไร แต่ลากจน ดอกยางสึกหมดแล้ว Mali ว่ารถคันนี้มันขับไปไม่ไหวแล้วค่ะ ก็คือต้องเปลี่ยนอะไรใหม่หมด อะไรก็คือคงจะเป็นฟันเฟืองการเมืองแหละอันดับแรก เพราะว่าผู้โดยสารอย่างเราเลือกและเลือกที่จะให้คุณจอดซ่อม ซ่อมแล้วไปต่อ แล้วเปลี่ยน คนขับคนใหม่ ค่ะ คนขับ ผู้ควบคุมรถ คนดูแลคนบนรถ แล้วก็ผู้โดยสารก็ยังเป็นคนเดิม ฉะนั้น เป็นกำลังใจนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณพิธาให้มากๆ เพราะว่าอย่างน้อย คุณพิธาเข้ามาถูกต้อง แล้วเขาก็เป็นที่ยอมรับ คิดว่าน่าจะยอมรับจากทั่วโลก คือสัญญาณดีๆมันมาแล้วจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆฝ่าย เพราะฉะนั้นให้กำลังใจกันนะคะ อย่าเพิ่งทะเลาะกัน ส่วนมันจะเกิดอะไรขึ้นนั้น เราก็ต้องค่อยมาคิดแก้ไข กับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น แต่เราอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใคร อย่าเพิ่งไปฟังใคร อย่าเพิ่งไปแบบ ตามน้ำเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราอย่าด่ากันเอง อย่าว่ากันเองนะคะ มาพิจารณาดู เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ทะเลาะกัน ลุงมาแน่ๆ แล้วก็ ในสัญญาณดีของเรามันก็ยังมีคลื่นใต้น้ำก็คือ ฝ่ายลุงถึงแม้เขาจะเสียงน้อย เขาก็ยังพยายาม ที่จะ ตั้ง รัฐบาลแข่งกับฝ่ายเรา เพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายเราทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็จบเห เราอย่าด่าทอกันนะคะ คนเราบางที มันก็เหนื่อยกับการด่าทอนะ เหนื่อยกับการถูกด่าว่าอะไรเงี้ย เราต้องรักษาถนอมน้ำใจกันไว้ เพราะว่านี่คือช่วงเปลี่ยนผ่าน ทีนี้ คนที่จะซ่อมแซมรถคันนี้ คนที่จะพาให้รถคันนี้ เดินหน้าไปได้ ไม่ใช่คนเดียวนะคะ ทุกคนเลย ทุกฝ่าย แม้กระทั่งคนขับ แม้กระทั่งผู้ช่วยคนขับ แม้กระทั่งคนดู ต้นทาง คนดูหลังรถคนคือทุกอย่างอะค่ะ ประชาชนผู้โดยสารด้วย ถ้าผู้โดยสารไม่นั่งอยู่กับที่ ถ้าผู้โดยสารวิ่งไปวิ่งมา มันก็วุ่นวายค่ะ เพราะฉะนั้น ลองดูค่ะ คิดกันให้ดีๆ แล้วเรารอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วค่อยช่วยกันแก้ไข เราอย่าว่ากันเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี คือ Mali ก็อธิษฐานแล้วก็ภาวนาให้ประชาชน ลืมตาอ้าปากได้เสียที นะคะ ถ้าเผื่อเราเข้าไปสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือรัฐธรรมนูญค่ะ รัฐธรรมนูญตัวนี้มัน คือถึงแม้ประชาชนไม่ยอมรับ แต่มันเป็นการเราใช้มาแล้ว2สมัย เราใช้มาแล้วระยะหนึ่งมันก็เหมือนกับการยอมรับ ไปโดยปริยายค่ะ มันเถียงยากอะค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนหนูมันก็เป็นประชาชนเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาสนับสนุน แล้วเขาชนะ เราก็ยอมเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆนะคะ รักกันไว้ จับมือกันไว้ค่ะ อย่าให้ฝ่ายนั้นเข้ามาแทรก แทรกเมื่อไหร่พวกเราอะ ไปไม่รอดนะคะ รอบนี้เขารู้แล้วว่าช่องโหว่คืออะไร เขาออกกฎหมายปิดประตูตายนี่พวกเราดิ้นไม่ได้เลยนะคะ กว่าจะได้เลือกตั้งไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นอดทนนะคะ พี่น้องอดทนค่ะ แล้วก็สู้ค่ะ มันจะเกิดปัญหาอะไรก็ช่างเราอย่าเพิ่งไปคิดก่อน มันจะเกิดอะไรขึ้น เราอย่าเพิ่งไปว่ากันค่ะ เราต้องดูด้วยว่า ข่าวมันมาจากไหน แล้วก็ใครเป็นยังไงหวังดีหรือหวังร้าย เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนอย่าเป็นเหยื่อเขาค่ะ เพราะเราไม่มีอีกแล้วนะคะ โอกาสที่เราจะชนะแบบนี้ เพราะว่าถ้าเผื่อหลุดไปอยู่ในมือลุงเมื่อไหร่จบค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องปิดตรงไหน รูรั่วตรงไหน ที่ไม่ให้พวกเราต่อสู้ได้เลย เพราะฉะนั้น คิดกันให้ดีๆค่ะ หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ อย่ามาแบ่งแยกเลย อีกอย่างหนึ่งเราอย่ายึดติดกับ บุคคลค่ะ ขอให้ยึดติดกับอุดมการณ์ ยึดติดกับ แนวทางที่มันถูกต้องที่มัน พอจะไปได้ เพราะว่าบางอย่างกฎหมายที่เขาเขียนแล้วเขาล็อกเราไว้ เพราะฉะนั้นต้องคิดค่ะพี่น้องคิดให้ดีๆ รอแก้สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น อย่าเปิดช่องโหว่ ให้เขาเข้ามาแทรกเด็ดขาด นะคะ รักกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็อากาศดีแบบนี้ขอกินก่อน <laughs> ใครตื่นสายก็กินสายๆนะคะ ใครตื่นเช้าก็กินก่อนค่ะ เช้าๆวันนี้วันหยุดนะคะ สดใสทุกคนแล้วขอให้ทุกคนได้ยินแต่ข่าวดีๆ ได้รับแต่ข่าวดีๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ